วัสดีค่ะ เราอยู่ที่คุ้มเกล้านี่ ถนนนี้ ชมบรรยากาศ มีอะไรบ้างเอ่ย มาชมค่ะ พร้อมกับอะไรนะ ไอเดียนะคะ ไอเดียของการจัดร้านนะคะ ตามมาชมค่ะ เป็นทุ่งนา ทุ่งนานะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งนา อันนี้เส้นนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ นี้จะเป็นร้านอาหาร ไอเดียการจัดร้านอาหารเขามี อยู่ข้างหน้านะคะ ข้างหลังก็จะเป็นอะไรไปดูกัน ข้างหลังน่าจะเป็นบ่อน้ำนะคะ บรรยากาศดี ไม่น่าเชื่อ ในเมืองแบบนี้ ทุกคน จะเจอทุ่งนา นู่นทุ่งนาทุ่งนานะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ที่นี่ก็คือถนน คุ้มเกล้า ถนนคุ้มเกล้านะคะ ถนนคุ้มเกล้าค่ะ ไอเดียการจัดร้าน จัดร้านอาหารนะคะ นี่คือไอเดียการจัดร้านอาหาร ดูสิบรรยากาศดีมาก มีเพลงคลอเบาๆนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าประตูก็จะมีอะไรนะ มะพร้าว มีมะพร้าวค่ะ ไอเดียการจัดร้านของเขา จัดบ้าน บรรยากาศดี เราจะเจออะไรนะ แพะไหม น่าจะเป็นแพะนะคะ แล้วก็เป็นห่าน
ว้าว
น่ารักเชียวทุกคน ดูสิ นู่น ดีมากเลย บรรยากาศแบบนี้นะคะ ใครเข้ามาชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ จะได้พบกับบรรยากาศดีๆ นี่เลย บรรยากาศดีมาก มาชมบรรยากาศนะคะ น้องแพะ น้องแพะ นะคะ แล้วก็มีห่านเล่นน้ำ โอ้ น่ารัก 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 นู่น หาบรรยากาศแบบนี้ก็หาชมยากเนาะทุกคนเนาะ นี่ ดีมากเลยที่เราได้มาชมนะคะ รู้สึกสดชื่นเลย น้องห่านนะคะ แล้วก็มีน้องแพะด้วย ข้างทางก็จะเจอดอกดาวเรือง เอ้ย ไม่ใช่ ดอกอะไรนะ ทานตะวันทุกคน ทานตะวันสวย รถเข้ารถออกเราก็แอบแอบข้างถนนนะคะ จะมีดอกไม้ สวยๆบรรยากาศดีดีทุกคน บรรยากาศดีมาก มีคลองน้ำ คลองน้ำมีสองจุดนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวา เดี๋ยวเราเดินไปดูปากซอยกัน มีอะไรบ้างเอ่ย ตามมานะคะ จะมีรถเข้ารถออกตลอดเลยนะคะ คลองน้ำ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นอะไรนะ ตะไคร้ น่าจะเป็นตะไคร้นะคะ นี่เขาจะปลูกตะไคร้ไว้ กอตะไคร้ ตลอดยาวเลย แล้วฝั่งตรงข้ามนี้เป็นอะไร ค่ะทุกคน นะต้นข่านะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะ ใบมะรุม ปลูกมะรุมไว้ด้วย ชมบรรยากาศนะคะ ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ ตรงนี้ก็จะมีรถเข้ารถออกตลอด แล้วก็จะมีเครื่องบิน เครื่องบินนะคะ เพราะว่ารอบๆนี้ก็จะเป็นอะไรนะสนามบินสุวรรณภูมิ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ10กว่ากิโลนะคะ10กว่ากิโล เครื่องบินคันอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวเราเดินไปอีก เราก็จะเจอนู่นนะคะ เจออะไรนี่ดอกข่า ดอกข่านะคะ ออกดอก รถวิ่งตลอดเลยทุกคน ตรงนู้นเป็นบ้านพัก น่าจะเป็นบ้านพักนะคะ อากาศดีนะคะ ข้างหลังเป็นบ้านพัก แต่ข้างหน้าเป็นร้านอาหารทุกคน
หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ